กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่อง ทุกท่าน มาพบมาเจอกันช่วงแรงๆนะครับ ตอนนี้เวลา5 โมงกว่าๆยังร้อนอบเอาอยู่นะครับคุณพ่อคุณแม่ วันที่ 24 เมษายนครับวันพฤหัสนะครับมื้อนี้มาพบมาเจอกัน นะครับช่วงแรงๆครับได้มาแล้วนะครับ ตัวเลขแนวทางที่ FC รอคอย นะครับ เป็นแนวทาง ซองล่างจากอุบลนะครับได้มาช่วงบ่ายๆ นะครับแอดวิไลจะรีบลงให้คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกันเลย นะครับก่อนอื่น แอดวิไลก็ต้องขอกราบขอบบุญขอบคุณ เจ้าของซองจากอุบลนะครับเป็นล่างอย่างเดียวนะครับ FC เขารอคอยกันนะครับ งวดนี้ได้มาแล้ว2 พฤษภาคม 2568 นะครับ ก่อนอื่นแอดวิไลก็ต้องขอกราบขอบบุญขอบคุณนะครับ FC ที่เป็นห่วง ในอาการ <coughs> เจ็บคอของแอดวิไลนะครับ สุ่มเสียงกันยังบ่100%นะครับ บางคนก็บอกสูตรยามานะครับ คอมเมนต์บอกสูตรยามานะครับก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณ ที่เป็นห่วงเป็นใยนะครับมีความคิดเห็นบอกสูตรยาดีๆมานะครับ ก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ที่บอกสูตรยามาสมุนไพรโบราณ นะครับภูมิปัญญาชาวบ้านของพ่อของแม่เฮา นะครับขอกราบขอบบุญขอบคุณอีกรอบหนึ่งนะครับ ที่คอยให้กำลังแรงใจแอดวิไลมาโดยตลอดนะครับ เอาคุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็นเด้อครับเตรียมสมุดปากกาไว้ช่วงพูดคุยกันอยู่นี่นะครับ ได้มาแล้วนะครับซองล่างจากอุบล ที่เขียน <coughs> คุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็นนะครับ เดี๋ยวแอดวิไลจะพาเขียนตัวเลขแนวทางกันนะครับ อากาศร้อนอบอ้าวนะครับคุณพ่อคุณแม่เฮาก็เฮ็ดให้ใจเย็นๆนะครับเฮาก็บ่ต้องร้อนไปตามอากาศนะครับเฮ็ดใจสบายๆ นะครับคนเฮาบ่ต้องไปซีเรียสอีหยังมากมาย นะครับช่วงนี้ก็ คือแอดวิไลบอกนะครับอยู่ในช่วงปิดเทอม ครับลูกหลานยังบ่เปิดเทอม ดูแลลูกหลานให้ดี ดูแลรักษาสุขภาพให้ดี นะครับเมื่อวานเมื่อก่อนนี้กระทั่งบ้านแอดวิไลนะครับก็มี นะครับเกิดพายุลมกระโชกแรงนะครับ เหตุให้ หลังคาเปิดหลายหลังพอสมควรในเขตตำบล ของแอดวิไลอยู่นี่นะครับตำบลท่าศิลานะครับอำเภอสองดาว นะครับ บ้านเจริญชัยใกล้ๆกันกับ 3-4 หลังคาเรือน ทางบ้านแอดวิไลกะ เปิดไป1หลังคาเรือนนะครับ แล้วก็หมู่บ้านใกล้เคียงนะครับให้คุณพ่อคุณแม่ระมัดระวังนะครับช่วงนี้ ลมพายุกระโชกแรงนะครับให้ระมัดระวัง แล้วก็ เรื่องของลูกของหลานเฮา ที่จมน้ำ นะครับเสียชีวิตแอดวิไลกะได้ บอกกล่าวในคลิปไปแล้วนะครับ สองศพ นำกันเลยนะครับน่าเสียดายน่าสมเพช ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวที่เกิดเหตุนะครับ บ่มีผู้ใดอยากให้เกิดนะครับเขาก็ดูแล ลูกหลานให้ดีอย่าให้ห่างสายตาเกินไป เพราะว่ายังเป็นช่วงที่รอยต่อ ที่ลูกหลานเฮาต้องไปเล่นน้ำห้วยน้ำคลองกันอยู่ นะครับอ่างเก็บน้ำหนองสะไกลๆหมู่บ้านให้ระมัดระวัง อย่าให้ขาดสายตานานเกินไปนะครับ โดยความเป็นห่วงเป็นใยจากช่องวิลัยให้โชคนะครับดูแลให้ดี ครับซองล่างจากอุบลงวดนี้นะครับวิ่งมาที่5 เม็ดเดียวครับ5 เม็ดเดียว นะครับมาเบิ่งกัน งวดที่ผ่านมาหลุดนะครับหลุด บางท่านก็จะถามหาของเก่า เพราะว่า แนวทางงวดที่ผ่านมาซองล่างจากอุบลหลุดนะครับงวดถัดไปนั่นเข่านะครับงวดที่ผ่านมา คือ16 เมษายนหลุดนะครับเฮาเลยบอกมาเปรียบเทียบนะครับขอแจ้งให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้ทราบกันเอาวิ่ง5 เม็ดเดียวนะครับจับคู่นะครับ ได้มาที่53 59กัน มีตัวกันให้คู่หนึ่งนะครับคุณพ่อคุณแม่ กัน ตัวกันคือ57นี่คือตัวกันนะครับกัน57มีแค่นี้นะครับย้ำว่าเป็นล่างอย่างเดียว วิ่งมาที่5เม็ดเดียว เบิ่งให้ดีนะครับล่าง ครับ2คู่3กับตัวกันนะครับ53 59ตัวกันคือ57แนวทางนะครับที่ FC ถามหากัน ซองล่างจากอุบล ครับมื้อนี้ลงให้วันที่ ลงให้วันที่24 68นะครับนี่คือมือลงแนวทางให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกัน นะครับ ซองล่างจากอุบลFC ก็รอคอยกันหลายพอสมควรนะครับ เรามาลุ้นกันว่างวดนี้นะครับ2 พฤษภาคม หลังวันแรงงานแล้วก็มี งวดนี้นะครับ รัฐบาลประกาศผลก็คือ เป็น สัญจรนะครับงวดนี้ประกาศรางวัลงวดประจำวันที่2 พฤษภาคมนะครับ เป็นสัญจร ในกรุงเทพนะครับ มารอติดตามกัน ฝากแชร์ออกไปนะครับฝากแชร์ออกไปนะครับก็คือ ซองล่างจากอุบล FC รอคอยกันหลายนะครับวิ่ง5เม็ดเดียว จับคู่นะครับมี53 59ตัวกันคือ57นะครับ ฝากแชร์ออกไป ให้ FC ทางช่องเขาได้หูได้เห็นน้ำกัน ขอกราบขอบบุญขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ FC คุณพ่อคุณแม่ที่คอยให้กำลังแรงใจ นะครับที่ติดตามกันมาอย่างเหนียวแน่น นะครับให้มีโชคมีลาภกันสุขุสุขคน นะครับให้คุณพ่อคุณแม่ มีร่างกายสุขภาพแข็งแรงสู้ขู่สุขคนนะครับให้โชคให้มาน กันนะครับกับแนวทางซองล่างจากอุบล ให้ลำลำรวยๆกันนะครับอาจารย์ใดก็ดูแลรักษาสุขภาพให้ดีช่วงนี้ พายุฤดูร้อนกำลังโหมกระหน่ำนะครับให้ระมัดระวังนะครับสภาพอากาศเปลี่ยนแปลง อายุดีไม่แห้งเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ